สวัสดีค่ะ พบกับ teacher หมิวอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ teacher จะมาพูดถึงเรื่องการปรับตัวของพืชน้ำ teacher จะยกตัวอย่างการปรับตัวของพืชน้ำให้เรียนดูนะคะหนึ่งตัวอย่าง แล้วนักเรียนต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ช่วงโควิดเราต้องเรียนออนไลน์ นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ เข้ามาแล้วก็เตรียมชีตอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะคะ teacher จะขออธิบายเรื่องการปรับตัวของพืชน้ำในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ teacher จะยกตัวอย่าง ต้นผักตบชวา ต้นผักตบชวา มีการปรับตัวยังไง และมีการดำรงชีวิตยังไงนะคะ ต้นผักตบชวา มีการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตในน้ำ มีการปรับตัวโดยก้านของใบจะอวบพอง และมีช่องอากาศและกลวง ช่วยให้ลอยตัวในน้ำได้นะคะอ่านักเรียนมาดูชีต ชีตที่นัก teacher แจกให้ เขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพระบายสี การปรับตัวของพืชน้ำที่อยู่ในท้องถิ่นของนักเรียน พร้อมกับระบุชื่อ และอธิบายการปรับตัวของพืชน้ำที่นักเรียนยกตัวอย่างมา อาทิเช่น ถ้า teacher เอาเป็นต้นผักตบชวา เป็นพืชน้ำที่ teacher รู้จักในท้องถิ่น หรือจะเป็นต้นผักกระเฉดก็ได้ หรือผักบุ้งก็ได้นะคะ แต่ teacher ยกตัวอย่างต้นผักตบชวาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของ teacher นะคะ teacher ก็จะวาดรูปผักตบชวาลงไป จากนั้นก็จะระบายสีให้สวยงาม แล้วระบุชื่อว่าพืชที่ teacher นำมานั้นเป็นพืชอะไร teacher ก็จะเขียนลงไป พอมาถึงการปรับตัวของพืช teacher ก็จะอธิบายพอเข้าใจว่าต้นผักตบชวามีการปรับตัวยังไง เพื่อให้ต้นผักตบชวานั้นดำรงชีวิตอยู่ได้ ต้นผักตบชวาที่ teacher พูดก่อนหน้านี้ว่ามีการปรับตัว โดยอะไรคะ โดยมีการเจริญเติบโตในน้ำที่อาจจะเจริญเติบโต โดยที่น้ำที่เจริญเติบโตนั้นอาจจะไม่สะอาดหรือเป็นน้ำที่เค็ม แต่ทำไมต้นผักตบชวาถึงเจริญเติบโตได้ เพราะต้นผักตบชวามีการอะไรคะ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทุกๆวัน อาจจะทุกๆนาทีก็ได้นะคะ เพราะต้นผักตบชวาอยู่ในน้ำที่เน่าก็ได้ น้ำที่เค็มได้ไหม อาจจะได้ แต่ถ้าเค็มมากอาจจะตาย น้ำจืดน้ำกร่อยก็ได้ เราจะเห็นทุกๆที่มีตามคลองตามอะไรจะมีต้นผักตบชวาตลอดนะคะ ดังนั้นต้นผักตบชวาถือว่าเป็นพืชน้ำที่มีการปรับตัวได้อย่างดีเลย ต้นผักตบชวา ดี ดีที่มีการปรับตัวที่ว่าก้านของมันจะมีการพองตัว มีช่องอากาศและกรวยอยู่ในช่องทำให้อะไรคะ ต้นผักตบชวาลอยตัวได้ในน้ำนะคะ ชีทที่ teacher ให้ไปขอให้นักเรียนทำอย่างเต็มที่นะคะ และก็เก็บรักษาชีทนี้ไว้ให้ดี ระบายสีสวยๆ แล้วก็ความหมายของพืชที่ปรับตัวในน้ำนะคะ ให้นักเรียนเอาพืชอันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือน teacher จะเป็นต้นผักกระเฉดก็ได้ ต้นอะไรอีก ต้นผักบุ้ง นอกเหนือจากนี้มีอีกไหม มี ให้เรียนศึกษาดูดีๆนะคะ ใครจะเอาแบบ teacher ก็ได้ ถ้าเป็นต้นผักกระเฉด ผักกระเฉดจะเจริญเติบโตยังไงในน้ำ ผักกระเฉด ผักกระเฉดมีการเจริญเติบโตในน้ำ หรือมีการปรับตัวที่มีนวลหุ้มอยู่ คล้ายฟองน้ำขาวๆเห็นไหมคะ นั่นแหละทำให้ต้นผักกระเฉดลอยน้ำได้ โอเคนะคะ คาบนี้ teacher ขอพบปะกับนักเรียนแค่นี้ก่อนนะคะ คาบหน้าไว้เจอกันใหม่ ใครที่ได้ชีทไปแล้วตั้งใจทำและรักษาชิ้นงานของเราไว้ให้ดีนะคะ เปิดเรียนวันที่ สิบเจ็ด ได้นำมาส่ง teacher นะคะ คาบหน้าจะเรียนอะไรนั้น เดี๋ยว teacher มาบอกอีกทีนะคะ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย